สวัสดีครับผมจะมาเล่นเกม Ultimate Spider-Man Total Mayhem กันนะครับผมไม่พูดมาเพลงเราไปดูกันเลยกันนะครับผม Let's go
My spider sense has been going wild all morning. What the heck's wrong? Is that coming from the Triskelion? I should check it out. No, really, I've never heard that before.
We got a situation up the street. Some super nutjob's gone off the rails. Whole city's gone crazy with him.
ถึงเวลาเพื่อนบ้านที่แสนดีสไปเดอร์แมนมาแล้วครับผมมานี่จิ้วจิ้วจิ้วจี้แน่เฮ้ยนี่แน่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 นี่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 แน่เฮ้ยนี่เอ้ยจับทุ่มเอ้ยเฮ้ยเอ้ยเป็นไงล่ะลุกขึ้นมาอีกเหรอนี่ลุกขึ้นมามาแบบเรื่อยเว้ยแบบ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 เฮ้ยรถผ่านมาเฮ้ยหลบแบบดิจิตอล baby หน่อยนี่ไอ้มนุษย์ทรายชนและหนีบังอาจมากเฮ้ยเดี๋ยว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 อืม ปลายกาดชึบเดี๋ยวคนเดือดร้อนต้องช่วยจริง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 มาแล้วครับผมเพื่อนมาที่แสนดีสไปเดอร์แมนวู้ baby เดือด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 เฮ้ยชึบ let's go เฮ้ยเฮ้ยมีโจรมันรอบตีนี่นี่รอบตีเหรอไม่ได้แอมนี่นี่นี่เฮ้ยจุบมาอะไรเฮ้ยเอ้เอ้เอ้สไปเดอร์เซนเตือนเตือนว่ามีอันภัยอ้าวเฮ้ยนี่นี่นี่เนี่ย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 ฮะหมดหรือยังโอเคหมดครับผมโอ้เอ้ยเย่เฮ้ยจุบเวลโอ้ยโอฮิวฮิวไม่ฮิวก็ต้องฮิวแล้วเนาะนี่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 เฮ้ยเออเออนี่เฮ้ยเออเออนี่เอ้ยไอเออเออเออนี่นี่นี่เออเป็นไงล่ะนี่นี่นี่ท่าเยอะปะล่ะโอ้ใช้ได้ครับผมเฮ้ยชึบเฮ้ยชึบเฮ้ยชึบอ่าโอ้เย่เฮ้ยวู้ฮ่าไม่ตายเบเบสไปเดอร์แมนพิฆาตมานเย็ดเค motherfucker โอ้ baby ฮะมีถังดำน้ำตกลงมาสไปเดอร์แมนหลบแบบดิจิมอนแนวเก่าเก่าเก่าแล้วแล้ว โอเค ตอนนี้ต้องค่อยๆไป ค่อยๆไปค่อยๆไปอุ้ยโดน เดี๋ยว โดนได้ไงวะ งงเลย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 โอเค งงเลย งงอะไรแหละแม่งโดนเต็มๆเฮ้ย แม่ง มาใหม่เลยครับผมเฮ้ยเฉียงเป็ด เฮ้ยจ้ะ กระดึบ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 ดึบดึบดึบโอเค เฮ้ยชึบมาแล้วจ้านี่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 เฮ้ย เอ้ยฮะไม่ได้เอ็มจะจุจะจะจัวเจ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 อืมให้ อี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  เอ้ย โอ้ โอ้เย่ปตึบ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  เฮ้ย จับนี่จับผู้หญิงเป็นตัวประกันในสมัยดีเฮ้ยมาลุกกันมาอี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 วู้เบเบ้ โอ้เย่ช่วยช่วยคุณผู้หญิงก่อนโอเค very good something ครับผม โอ้เย่เฮ้ยไม่ได้แอมครับผมนี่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 เฮ้ยตีไปตีมากดหายไปตายแม่งเลย นี่หืมดูเลือดมันเฮ้ยรถไหลเป็นน้ำน้ำอย่างเป็นไหลครับผมงอ โอ้เย่ motherfucker เฮ้ยเชือบ มาเขามอด baby นี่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 เฮ้ยอะไรอืม เฮ้ยอย่าอย่าอย่าเขาเรียกว่าสัญชาตญาณไอ้แมงมุมเตือนอยู่เสมอเงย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 เฮ้ย แน่ยิงยิงปืนมันไม่ดีต่อสุขภาพแฮ่ อะไรนี่ยิงปืนมันไม่ดีต่อสุขภาพ <laughs> งงเลยครับ เออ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 เฮ้ยเออ นี่เป็นไงล่ะ combo อย่างได้สวยครับผม โอ้เย่ motherfucker ฮะสไลด์ไป โอ้ come on man it's now then มา come on มอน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 รวมหน่อยรวมหน่อยรวมหน่อย ไม่รวมเลยอ่ะโอ้โห อยู่ห่างกันเป็น ยี่สิบล้านชาติ จนกว่าจะโดนเนาะเออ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  ให้ตายดิโอ้ เฮ้ยชืบน่ะเฮ้ยชืบอ่ะโอ้เย่ really good ครับผมฮึบ เอ่อ มันคืออะไรวะช่างมันแล้วกันไม่รู้เฮ้ยนี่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 เฮ้ยอ่ะเฮ้ยนี่เป็นไงล่ะ สวยครับผมไม่ใช่ที่งดงามมาก โอเคช่วยคุณผู้หญิงเรียบร้อย let's go let's go let's go ลุย นี่เนี่ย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  นี่เนี่ย เย้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอสัตว์กูโดนอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นหนึ่งเป็นหนึ่ง เฮ้ยโอ้ยหลบได้ อ๋อไอตัวนี้เองมันยิงจรวดมาเฮ้ยชึบอืมอะไรอะไรอะไรโอ้ย เฮ้ย นี่เสร็จข้าละนี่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 อืมตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายมานี่ เฮ้ยนี่อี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 เฮ้ยเฮ้ยอืมเฮ้ยนี่แน่ งดงามครับผม อย่างอารามแท้เลยตะลึงตึงโป๊ะตึงตึงโอ้ my god
Hmm, could it be Electro causing all this? Although tossing cars through the air like paper planes ain't exactly Sparky's M O. What the?
You! Why can't you just leave me alone?
Sandman! Wouldn't you be happier on a beach somewhere? You'd actually be the beach. It'd be so zen.
Cut the crap, wall crawler!
มา ไอ้ไอ้มนุษย์ทรายเอ้ยอะไรเนี่ยนี่เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอต่อยนี่ก่อน เออเออเอาเอาเอาโดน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  โดนน้ำครับโดนน้ำครับแล้วก็ตามด้วยถ้าไม่ตาย นี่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 โอ้โหว้ายเหงือก เดี๋ยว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 โอ้ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้สัตว์มันกูเผลอไปกดถ่ายรูปโอ้แต่ก็หลบได้เบเบ้นี่นี่นี่เฮ้ย เฮ้ยหลบมือกับ เออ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 เดี๋ยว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 เฮ้ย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 หลบหลบไม่ทันเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออตรงนี้โอเคมีเหมือนกัน เออเอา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 โดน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 สิครับโดนสิครับ นี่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  ว้ายโดนอีกแล้ว เฮ้ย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  เฮ้ยอืม ผมไม่ทันสักทีเลยเฮ้ยเฮ้ย ว้ายบูดุกับแกะแกะแกะว้าว โอ้ my god เดี๋ยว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 มันจำได้อยู่นี่นี่นี่แทงน้ำแทงน้ำแทงน้ำเอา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 โดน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 ครับผม นี่นี่หมัดเดียวจอด
Great. Now I have sand in my shorts. What is up with this? If that smoke really was coming from the Triskelion, it must be a breakout. Who knows how many supervillains could have escaped? Whoa! Oh well, no rest for the wicked or the web today. Time to go big game hunting.
โอเคครับผม มันยังดุเดือดเลือดพล่านครับผมลุยกันต่อ เออสไปเดอร์แมน สไปเดอร์แมน ปราบเรายังไงก็สไปเดอร์แมน It's sweet in the way and no warning man wing no my brown This is Spider-Man จับเหวี่ยงไม่ให้หมดเลยอ่ะเออเออเอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรอะไร นี่นี่นี่ เอ้ นี่ไม่นี่วู้ให้ได้อย่างนี้สิครับผม โอเค ลิฟต์เปิด เปิดลิฟต์นะจ๊ะนายจ๋า Let's go เฮ้ยจิ้ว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 เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเฮ้ย ไม่เห็นเดี๋ยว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 ตับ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 เจ้ย เฮ้ยนี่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 เฮ้ยอยู่แบบแบบ เออเออเออตรวจตรวจตรวจ โอ้จะกุ๊ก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 ตุยตุยตุยเฮ้ยจิบปั๊บปั๊บนี่ไม่ได้แอมครับผมนี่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  อย่างเงี้ยแหละพี่ยักษ์นี่ส่วนแกมานี่เลย เออ เฮ้ยไม่ยอมให้ไปไหนหรอกจิ้วจิ้วจิ้วพิฆาตมาร <laughs> เมื่อกี้ยิงอะไรก็ไม่รู้ งงตึบเลยครับผม โอเค เฮ้ย มันยนรถมาหลบแบบดิจิตอลไม่ได้แดกกูหรอก ไอ้แรดตาขาวฝันไปเถอะ เฮ้ยอือหือเล่นหยุดรถไปเลยเฮ้ยหลบแป๊บไม่ได้แดกเดี๋ยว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 โอ้ยโดน เดี๋ยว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 โว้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  เดี๋ยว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  บักหานี่ ใหญ่เหือ เว้ยนอนอนอเดี๋ยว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  เฮ้ย ไอ้แรดตาขาวมึงจะหนีไปไหน กูกูไม่ให้มึงหนีหรอกไอ้บ้าเฮ้ย แบบนี้ต้องตามตามครับผม ต้องตามมันยังให้รวดเร็วแบบทันใจ เย่เฮ้ย เฮ้ยหนีไปไหนโอ้โหแม่งโดดไปอย่างไกลเลยเดี๋ยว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 เฮ้ยมาแล้วต้องตามให้ทัน เฮ้ยชึบเฮ้ยเจอคนเดือดร้อนช่วยแป๊บนึงยุบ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 โอเค เดี๋ยว มันหายไปอย่างเร็วเลย เฮ้ยแม่งค่าสายตาอย่างแป๊บเดียว แต่เราก็ต้องตามมันให้ทันเฮ้ย เร็ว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 เฮ้ยไม่สนพวกลูกกระจอกหรอกเฮ้ย เย่เฮ้ยโอ้เย่ปี motherfucker เย้ ไอ้แรดตาขาวมึงหายไปไหนวะ อ๋อ ไปอยู่ตรงนั้นนี่เอง เฮ้ยมันคิดจะชน ชนคุณตำรวจนี่แน่ถีบซะเลยโอ้โหถีบกลิ้งเข้าไปในนู้นเชีย อืมไม่รอดหรอก Come on baby เฮ้ยขาไม้ตายสไปเดอร์แมนเบเบที่คาดมันนี่แน่นี่แน่นี่แน่นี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 ่แน่เฮ้ย เฮ้ยมีตัวยิงปืนนี่อะไรอะไร อ้าวไปนู่นเลยอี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  เบียเบียครับผม let's go เย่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  ฮะ I'm fat for ya เออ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  นี่แน่ นี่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  นี่แน่ เฮ้ยชึบอะไร ไอ้นี่ก็โยนระเบิดเก่งจัง ยังมีอีกเหรอมีอีกก็มาอีกสิครับไม่หวั่นเก่ง นะจ๊ะ ว้าว ชึบ เฮ้ยอย่าเป็นไงล่ะ โว้วโว้วโว้วโว้ยกับโดนเมื่อกี้เฮ้ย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 โอ้ยโอ้ยเสียดสิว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  โอเคลงด้านล่างโอเคลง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  เฮ้ยชิบ โอ้เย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  โอ้เอาเรื่อง อือนะครับผมเฮ้ยอย่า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 เฮ้ย เฮ้ยคิดจะเล่นลับหลังเลยไม่เด็ดขาดนี่แน่ เฮ้ยจิ้ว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 เฮ้ยจิ้วมานี่เอ้ย เอ้ย เฮ้ย นี่ล่วงครับผม ล่วงก็ไม่ปอกมะม่วง ก็ไม่เฟี้ยวครับผม เฮ้ยจิ๊บเฮ้ยมันชอบบับเดี๋ยวเอาเฮ้ยกดท่าเฮ้ยเดี๋ยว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  จังหวะนี้นัวนัวจัดนัวจัดครับผมเฮ้ย นี่นี่นี่เฮ้ยชิบปิ๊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 บอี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  อีอีอีเฮ้ยจิ๊บอืมอีอีอี มาดิตีมาดิเฮ้ยจิ๊บล่อหลบตบตบตบให้ไม่ได้แดกครับผม ช่วยคนช่วยคน เฮ้ยจิ๊บ เฮ้ยจิ๊บโอ้เย โอเคช่วยคนช่วยคนช่วยคน ตึ๊บตึ๊บอืมสาวสวยซะด้วย โอ้เย เพื่อนบ้านแสนดีคนนี้ชอบเลยเฮ้ยอะไรนี่นี่อัปเปอร์คัตครับผม เอ้ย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 จ่อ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 เฮ้ยจุ๊บรีบไปฮึบเฮ้ยจุ๊บเฮ้ยจุ๊บทางนี้ เฮ้ยอย่า เฮ้ยอยู่ไหนวะ ในจริงก็ออกมา อ้าเหอะมันพังลงมาอย่างสวยงดงามครับผม
I'd love to chew the fat more, but really, with your vocab, that'd take ninety seconds tops, so...
Shut up, punk!
ยอมให้จับซะดีๆไอเล็ด หัวกระดอเย็ดเป็ด อีอีอีไอสัตว์เผลอไปกดถ่ายอีกแล้วเอ้ย ตึบตึบตึบเฮ้ย อ้าว เฮ้ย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 แบบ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 โดนเลยกูเฮ้ยเฮ้ยอ้าวเฮ้ยจึ๊บ เฮ้ยจึ๊บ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 เฮ้ยป๊าบครับผม อีอีอีเฮ้ย ต้องกดตามไม่ทันอ่ะกดตามไม่ทันก็โดนอ่ะเฮ้ยจึ๊บ เออเฮ้ออืม เฮ้ยดุดันไม่เกรงใจใครจริงๆ Come on baby
You should be careful when you charge a bank, because trust me, the bank will charge you more.
I said, shut up!
มา Come on นี่จิ้วจิ้วจิ้วโว้ยโว้ยโอ้โหโดน กดไม่ทันครับผมเฮ้ยเด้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 จู่ๆก็บอกรักเฉยไม่เอาไม่ชอบ เฮ้ย เออ เฮ้ยอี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 อุ้ยอือหืออือหือมันควิดอือหือมันควิดมันควิดเฮ้ย เฮ้ยมันควิด เฮ้ย อย่าอย่าอย่าเฮ้ยเอาหลบไม่ทันโดนก่อซะเลยนี่บอกว่าไม่รักไง ไม่ชอบเฮ้ย อย่าเฮ้ย นี่ต่อยก้นมาเลย เฮ้ย มา ยกที่สาม นี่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 เฮ้ย เออ ตับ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 เฮ้ย อ้าวให้อย่าอย่าอย่าว้ายโดนจับอีกแล้วเดี๋ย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 วไม่รักไงก็บอกว่าไม่รัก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  เฮ้ยนี่นี่นี่เฮ้ย เฮ้ยจ้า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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดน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 ถ้าไม่ตาย เบเบสไปเดอร์แมนนี่นี่นี่เฮ้อ สมน้ำหน้า
I'd say something clever right now, but I think you cracked all my ribs. I'd rather just breathe. Uh, actually, it hurts to breathe too, so maybe I'll just hold my... Whoa!
Are you responding to the bank?
Forget the bank. There was an explosion at the power plant by the highway.
That's half the city's power gone in one bang. Let's go take a look. Phew, what a day.
Something tells me I know who else escaped the Triskelion today, and I shouldn't be shocked. Well, hopefully not anytime soon.
โอเคครับผม แล้วแต่ทุกคนจะชอบกันนะครับผมดีชูเน็กกาวกุมมาด้วยบ๊ายบายครับ